สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันอามิครูสอนจิตวิญญาณนะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะมาให้เคล็ดลับนะคะถ้าวันนี้คุณไม่อยากให้เงินนะคะขาดแคลนหรือไหลออก ข้อที่ต้องระวังนะคะสำหรับคำพูดเลย ห้ามพูดสามคำนี้ค่ะ เพราะมันจะไปบล็อกสมองของคุณในการที่ ดึงดูดเงินทันทีค่ะนะคะคำแรกห้ามพูดเลยนะคะ หาเงินยากค่ะคำนี้เมื่อคุณพูดทีไรคุณจะปิด ทางการไหลของเงิน เพราะเวลาคุณบอกว่าเงินมันหายากมาก คุณก็มักจะไม่เห็นโอกาส อะไรเข้ามาคุณก็จะปิดไปหมดเลย คุณจะมองอะไรอ่ะเป็นเรื่องยากไปหมดเลย ฉะนั้นคำนี้ค่ะ หาเงินยากนะคะ เวลาคุณพูดจนติดปาก มันจะถูกบันทึกไปที่จิตใต้สำนึกของเราค่ะ เวลามันถูกติดไปที่จิตใต้สำนึกของเราค่ะ เวลาคุณทำอะไรเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันยากเนาะกว่าจะได้เงินค่ะ เวลาคุณรู้สึกยากเนี่ย เวลาคุณทำงานสิ่งใดก็แล้วแต่ มันก็จะไม่ active มันก็ไม่เกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ให้คุณเนี่ยหาวิธีการใหม่ๆในการที่จะนะคะ สร้างรายได้ให้มากกว่าเดิม ฉะ ฉะนั้นคำว่าหาเงินยาก ถ้าคุณกำลังทำงานค้าขายออนไลน์ก็ดี ทำงานอะไรก็ดีค่ะ เวลาคุณพูดคำนี้มันจะรู้สึกถึงความเหนื่อย ความเบื่อ และนะคะท้อแท้ใจไม่อยากทำงาน นี่แหละคือจุดปิดประตูหาเงินของคุณค่ะ ส่วนคำที่สอง คำนี้เวลาพูดบ่อยๆ ก็เป็นตัวบล็อกสมองของคุณเช่นเดียวกัน นั่นก็คือคำพูดเกี่ยวกับการเงินที่ว่า เงิน มันมีเฉพาะคนรวยเท่านั้น ฉันเป็นคนจนค่ะคำที่มักจะพูดว่า นะคะอ่า คนรวยเท่านั้นถึงจะมีเงิน ฉันเป็นคนจน ฉันหา ฉันคงทำไม่ได้หรอก นะคะ คำที่คุณมักจะพูดกันบ่อยๆก็คือนะคะอ่ามักจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนั่นเองนะคะ คนมักจะไปพูดถึงคนรวย เงินมันหาง่ายนะ คนรวยเท่านั้นน่ะถึงจะมีเงิน ตัวฉันน่ะนะคะ เป็นคนจนนี่ชอบว่าตัวเองนะคะ คำพูดที่สองเป็นคำนะคะ หมิ่นดูหมิ่นตัวเองค่ะ ดูหมิ่นความสามารถตัวเองค่ะ นั่นก็คือ มักจะชอบพูดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันนะคะ ฉันทำไม่ได้นะคะ ต้องคนรวยเท่านั้นนะคะ คำพูดอะไรที่ปฏิเสธความสามารถตัวเองทั้งหมด ข้อที่สองเป็นคำปฏิเสธความสามารถตัวเองค่ะ ปฏิเสธเนี่ยแหละ มันเป็นตัวบล็อกคุณนะคะ อ่า ต้องคนรวยเท่านั้น อ่า ฉันทำมันไม่ได้ นะฉันทำมันไม่ได้นะคะคำปฏิเสธต่างๆค่ะมันเป็นคำบล็อกหมดเลยคุณยังไม่ทันได้เริ่มลงมือทำเลยนะคะและคุณมักจะติดปากในการพูดปฏิเสธก่อนอย่างเช่นนะคะคุณกำลังนะคะมีเป้าหมายความฝันอยากจะเปิดร้านค้าสักร้านหนึ่งยังไม่ทันเริ่มทำเลยคุณแค่นึกคุณก็พูดแล้วฉันคงทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ มันยากสำหรับฉัน คำปฏิเสธทั้งหลายค่ะข้อที่สองมันเป็นตัวบล็อกความสามารถศักยภาพในตัวคุณเองเพราะคุณยังไม่ทันได้เริ่มเลยคุณก็ปฏิเสธตัวเองซะแล้วค่ะไม่ต้องให้คนอื่นปฏิเสธค่ะคุณปฏิเสธตัวเองนั่นก็คือการบล็อกการไหลของเงินค่ะค่ะและคำปฏิเสธตัวเองเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะนะคะมักจะใช้คำปฏิเสธตัวเองเสมอค่ะนะคะโดยเฉพาะนะคะเวลาจะลงมือทำอะไรบางอย่างยังไม่ทันเริ่มต้นนะคะก็นะคะเริ่มที่จะปฏิเสธตัวเองซะแล้วนะคะลองไปตรวจสอบดูนะคะว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่มักพูดคำปฏิเสธนะคะนะไม่ว่าคุณจะพูดด้วยคำว่าไม่เป็นฉันไม่เป็นนะคะฉันไม่เป็นฉันทำมันไม่ได้นะคะอ่าหรือรวมถึงคุณมักจะบอกตัวคุณเองว่าคุณน่ะไม่มีคุณค่า คุณเป็นคนไม่มีศักยภาพอะไรที่เป็นคำทำนองเดียวกันปฏิเสธตัวเองทั้งหมดค่ะนั่นคือการปิดทางไหลของเงินค่ะส่วนคำที่สามเป็นคำที่คนนิยมพูดมากที่สุดและก็ทำให้เงินหายเช่นเดียวกันค่ะคำที่สามเนี่ยเป็นคำที่ทำให้เงินไม่เข้ามาหาตัวเราค่ะดิฉันเองก็มักเป็นคนแบบนั้นเช่นเดียวกันคำนี้ค่ะเวลาคุณเนี่ยนะคะค่ะมีเงินเข้ามาค่ะนะคะพอคุณจับเงินทีไรเนี่ยคุณก็นะคะมักจะนะคะคิดเรื่องอะไรรู้ไหมคะเวลาคุณจับเงินทีไรคุณมักจะคิดว่าเงินเนี่ยนะคะเวลาคุณจับเงินเนี่ยคุณมักจะคิดถึงอะไรคิดถึงเรื่องการที่คุณจะต้องจ่ายคุณมักจะคิดถึงภาระต่างๆนะคะสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายค่ะนะคะอ่าและบางครั้งคุณยังไม่ทันจะได้จับเงินเลยนะคะคุณคิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะนะคะอ่าว่าเงินเนี่ยนะคะไม่อยู่กับฉันนานนะคะคุณจะคิดถึงการจ่ายค่ะข้อที่สามหมายถึงอะไรข้อที่สามหมายถึงนะคะหมายถึงการนะคะอ่าเงินไม่อยู่กับคุณนานเพราะคุณมักจะคิดถึงต่อการใช้จ่ายมันอย่างเดียวเลยค่ะ อ่า วันนี้ค่ะนะคะปัญหาอุปสรรคใหญ่อย่างหนึ่งค่ะนะคะชีวิตมนุษย์ส่วนใหญ่ค่ะ เงินเดือนนะโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างค่ะ ยังไม่ทันได้รับเงินเลย หรือรวมถึงแม่ค้าแม่ขายหรือคนที่ทำงานนะคะ มีธุรกิจต่างๆก็เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งค่ะนะคะ คุณอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะ มีหนี้สินเยอะแยะนะคะ และบางครั้งคุณมักจะคิดถึงแต่รายจ่ายตลอดเวลา คิดถึงแต่รายจ่ายที่ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลค่ะ คิดถึงรายจ่ายที่ทำให้คุณทุกข์ค่ะ เขาเรียกว่าถึงด้านเงินด้านลบๆค่ะ และคุณมักจะพูดเกี่ยวกับการเงินนะคะ นะคะ ในด้านนะคะ ด้านลบๆนั่นเองนะคะ เงินไม่อยู่กับฉันนานหรอก เงินเดี๋ยวก็ต้องจ่ายออก เงินเนี่ยมันก็นะคะ มันก็ต้องจ่ายนะ เงินมันต้องจ่ายนะคะ นะคะ คุณมักจะติดนะคะ ติดในเรื่องของการคิดเรื่องของการเงินด้านลบๆนั่นเองนะคะ ข้อที่สามจะเป็นเรื่องของการคิดค่ะนะคะ เรื่องของการคิดด้านลบๆของการเงิน และเป็นการคิดด้านรายจ่ายล่วงหน้า โดยที่คุณคิดทีไรคุณก็เครียดวิตกกังวลค่ะนะคะ นี่คือทั้งสามข้อค่ะ เมื่อไหร่คุณคิด เมื่อไหร่คุณพูด เมื่อไหร่คุณจินตนาการเห็นมัน มักจะทำให้คุณค่ะบล็อกการไหลของเงินค่ะนะคะ ทั้งสามข้อคุณลองไปสำรวจดูนะคะ ว่าคุณมีทั้งสามข้ออยู่นี้หรือไม่ ถ้าคุณมีและคุณมักจะคิดและพูดถึงมันบ่อยๆค่ะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังปิดทางไหลของเงินค่ะ เงินก็จะอยู่กับคุณไม่นานหรืออาจจะไม่เข้ามาเลยค่ะนะคะ ลองไปสำรวจดูนะคะ ทั้งสามข้อนะคะ และวิธีการแก้ทำยังไง ง่ายมากค่ะ ให้เปลี่ยนจากคำพูดลบๆเรื่องการเงิน หรือเปลี่ยนจากคำพูดที่คุณไม่เชื่อเรื่องการเงิน ก็เปลี่ยนมาใช้คำตรงกันข้ามนะคะ อย่างเช่นนะคะ อ่า คุณมักจะพูดติด อ่า ติดปากว่าฉันหาเงินยาก คุณก็เปลี่ยนว่าฉันหาเงินง่าย ฉันเป็นคนที่นะคะ โอ้ เงินเข้ามาหลายทิศหลายทาง เปลี่ยนมาพูดด้านบวกๆแทนด้านเกินเงิน และเวลาคุณชอบพูดเรื่องเงินและจิตคุณไปคิดถึงรายจ่ายไปคิดถึงหนี้คุณก็เปลี่ยนใหม่ คุณเปลี่ยนใหม่ว่าคุณคิดถึงรายได้ที่เข้ามาอย่างเหลือเฟือค่ะ โอ้โฮ นะคะ เปลี่ยนมุมมองการคิดใหม่ มุมมองเรื่องการเงินใหม่ ลองไปทดสอบดูค่ะนะคะ เปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนเหลือเฟือ ขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่ค่ะ คุณลองไปสังเกตนะคะ เงินมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณขอบคุณเงินทุกวันเลยนะคะ คุณจะสังเกตพลังลบจะเริ่มหายไป คำพูดลบๆก็จะเริ่มหายไปด้วยค่ะ เงินก็จะเริ่มไหลเข้ามาค่ะ ลองไปใช้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ